สวัสดีครับ มาเจอเจอกันอีกแล้วครับนะครับ อี พี สองห้าห้า พี อันนี้เป็นปั๊มส่งขึ้นแท้งบนดาดฟ้านะครับ เป็นปั๊มเปลือย อีกภาษาหนึ่งเขาก็เรียกว่าปั๊มเปลือย ปั๊มส่งนะครับ มันก็ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกับปั๊มหัวโค้งนะครับ แต่อันนี้เขาจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม เหมือนกับปั๊มแรงดันคงที่นะครับ แต่ไม่ใช่ปั๊มแรงดันคงที่แบบที่เราใช้กันยี่ห้อมิตซูแบบนั้นไม่ใช่นะ ตัวนี้เขาจะไม่มี pressure ครับผมเขาจะไม่มี pressure เขาจะมีแต่พวกเซตอากาศพวกอะไรเนี้ยอยู่แค่ตรงนี้เองครับผมตัวนั้นไม่ใช่ตัว pressure นะ
ถ้าหากเป็นปั๊มเปลือยแบบนี้
เขาจะต้องเรียกว่า ซี พี นะครับ วันนี้ อาการเป็นแบบไหน เป็นคอรั่วครับ เป็นคอรั่วหยดติ้งติ้งติ้งเลยเห็นไหม ล้าง ครับ วันนี้เราเอากันให้เห็นเห็นเลย เห็นจะจะเลยครับ มือใหม่มือเก่ามือ มือฉมังและไม่ฉมังเนี่ย ต่อเติมกันได้ตรงจุดนี้เลยครับ อ่า ลองขึ้น อ่า ครับผม วันนี้เอาให้เห็นเลยครับผม วันนี้เราเปลี่ยนซิงคออย่างเดียวนะครับ ฝาหน้า เราต้องใช้ตัวทีนะครับ ถ้าหาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ถ้าหากท่านดูแล้วไม่เข้าใจตรงจุดไหน หรือ ผิดพลาดตรงจุดไหนนะครับผม ให้โทรปรึกษาปรีชาปั๊มน้ำได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดว่าอันโน้นอันนี้เกรงกลุ่มเกรงใจไม่ต้องครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่บอกกล่าวในเรื่องวิชาเหล่านี้ให้แล้ว ผมก็ต้องบอกกล่าวให้หมดให้ครบให้ถ้วนนะครับผม แต่ในลักษณะบางท่านทำแล้ว นะครับทำแล้วยังติดปัญหาติดนู่นติดนี่ติดอะไรโทรปรึกษาได้ครับ ปรีชาปั๊มน้ำไม่หวงแหนวิชาแบบนี้นะครับ เก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์ครับ บอกกล่าวกันให้ทั่วถึงงัดออกแบบนี้ ถ้าหากเรางัดไม่ออกเราก็ต้อง ตอกด้านหลังมา จิกตอกด้านหลังนะ ถ้าเกิดเรางัดไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรางัดออกแบบนี้เราก็ค่อยๆงัดออก ก็จะหลุดออกมาแล้ว นะเห็นไหมครับ อันนี้คือฝาหน้า ยังโอเคอยู่นะครับ ได้สังเกตเห็นน็อตไหมครับผมน็อตเห็นไหม นะครับ เนี่ยน็อตที่ออกแดงๆลักษณะแบบนี้ บางท่านเนี่ยก็จะผุเลยนะครับ ผุแล้วเนี่ยหาน็อตพวกนี้ยากนะครับ ดังนั้นวิธีการเราจะออกอะไรเนี่ยเราต้องเอาโซนิก พ่นเราก็ต้องเคาะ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 ก่อนอืมแล้วก็โซนิกพ่นไป โซนิกพ่นไปสักหน่อยก่อน พ่นหัวน็อตด้วยเออล้างเกลียวล้างสนิม มันถึงจะออกง่ายครับผม เขาเรียกว่า น็อตจะเป็นสนิม วันนี้เรามาเปลี่ยนซิงคอกัน ครับ เห็นไหม น็อตจะเป็นสนิมเลย ดูสิ โอ้ เนี่ยเห็นไหมสนิม พวกนี้ลำบากแล้วอย่าพยายามอย่าให้มันหลุด หรือบกพร่องนะตรงจุดนั้นครับ ในเวลาเราเข้าไปเนี่ย มันจะไปผิดผิดเหลี่ยมนะครับเคาะเคาะอย่างเดียว เคาะช่วย เคาะไปเรื่อยๆครับผมพวกนี้ เพราะสนิมเขาเรียกว่าสนิมกินใน ถ้าหากเคาะแล้วไม่ออกเราทำแบบไหนแปลน็อตเบอร์สิบมาน็อตก็คือเป็นน็อตฝาหน้าครับไม่ต้องเอาในที่ไหนน็อตฝาหน้านั่นแหละครับเอาหมุนเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าหากเราเคาะแล้วไม่ออกนะครับ เพราะว่าวิชาวันนี้ เอาให้จบมาตรงจุดนี้เลยท่านจะได้รู้ว่าถ้าหากเคาะแล้วไม่ออกก็ต้องใช้หลักการตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไป ครับ เอาให้หมดเปลือกเลยครับผม ไม่มีกั๊กครับผม แต่ในเรื่องเวลาก็ ไม่ต้องมาต่อว่ากันครับผมเพราะว่า จะเร็วรวบรัดตัดตอน กระชับ ไม่ได้ครับผมเพราะว่า YouTube เขาไม่อนุญาตนะครับ โปรดรู้ไว้ด้วยนะครับ อ่า หมายตายแล้วทีนี้เด็กงัดยาง ค่อยๆตืดๆตืดๆค่อยๆออกมาแล้วเห็นไหมครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ แทบตึ๊กๆนะเออนั่นแหละ แทบเลย อ่าเห็นไหมครับ อันนี้หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับผมหลักวิธีการตรงจุดนี้ น้อยมากไม่มีใครรู้ครับผมเหล็กงัดยางใส่น็อตแบบนี้นะครับแต่หลายท่านก็คงจะรู้แล้ว ส่วนหลายท่านยังไม่รู้ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนน็อตออกนะครับ พยายามใช้น้ำหนักเนี่ยให้ ตรงกันเท่ากันนะครับอย่าไปซ้ายหนักขวาหนักไม่ได้นะครับผม ให้เท่าๆกันให้ตรงๆกันน้ำหนักนะครับ นี่เราก็มาเปลี่ยนสิ่งของเห็นไหมเราก็ค่อยๆงัดค่อยๆเกลี่ยออกมาครับผมออกจนได้แหละแข็งโป๊กเลยแข็งมากๆอ่ะโอเคเราเอาชุดใหม่มาทีนี้ซิงคอ number นะครับตรงนี้ขีด อ่ามันมีสิบสองทับยี่สิบหกทับหนึ่ง สิบสองคือแกนสิบสองมิลยี่สิบหกก็คือเบอร์ยี่สิบหกขีดหนึ่งก็คือหนึ่งตัวนะครับ จัดไปทีนี้ อันนี้จะเป็นสองห้าห้าแล้วก็สามศูนย์ห้าแล้วก็สองศูนย์ห้าก็จะเป็น number เดียวกันนะครับผมใช้ number เบอร์ยี่สิบหกเหมือนกันนะครับ ส่วน หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งห้าห้าก็จะใช้ number ซิงคอตัวเดียวกันนะครับก็จะเป็น number เบอร์ สิบมิลแกนสิบมิลแล้วก็เบอร์ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเลยส่วนด้านดำเข้าไปด้านในอ่า ถูกต้อง ครับ กดน้ำหนักให้เท่าๆกันเกี่ยเข้าไปเสร็จแล้วค่อยๆน้ำหนักเท่าๆกัน ครับ ครับกดแล้วให้มันโยกลงไปได้นะครับ โยกขึ้นโยกลงอ่าลักษณะนั้นนะครับผมตรงเนี้ยแบบเนี้ยชัวร์ นะครับเวลาเราใส่ใบเราก็ใส่ประคับประคับประคองอัดเข้าไปนะครับ ดูริมให้ตรงอ่าเห็นไหมครับดูริม ครับ โยกซ้ายโยกขวา พึ่งข้อแรงนะข้อแรงมันจะนี่ เคาะเบาๆครับผมพวกนี้เวลาเราจะเกิดเราเคาะแรงเนี่ยมันจะไป ฝืน กับริม นะครับมันไปฝืนเราค่อยๆเคาะเหลี่ยมๆเคาะเคาะตะแคงเคาะเคาะ ซ้ายเคาะขวาเคาะเบาๆนะครับ ถ้าเกิดเรามือกดแล้วไม่ลงนะเราก็ค่อยๆเคาะ เนื่องจากอะไรเนื่องจากแกนตัวนี้เริ่ม เริ่มไปแล้วไปก็คือมาจากอะไรก็คือมาจากลิ่มลิ่มที่อยู่กับแกนนะนะครับผมลิ่มนะจะไปก่อน ลิ่มอยู่ที่ติดอยู่ตรงใบนะครับผมติดอยู่ตรงใบพัดนะ ตรงนี้แหละที่จะไปแล้วก็พายสนิมออกมาหานะครับ เสร็จเรียบร้อยลองหมุนดูปื๊ดปื๊ดอ่า ลื่น ลองดูซิอ่า โอเค นี่เราก็ปิดฝาหน้า โอลิงเราต้องเปลี่ยนตัวใหม่เพราะว่ามีการขยับแล้วนะครับ แต่ถ้าหากโอลิงเนี่ยถ้าหากยังไม่ถึงเวลาเลี้ยงไม่หมดอายุเขาเนี่ยไม่มีการรั่วนะครับแต่ถ้าหากเรามีการซ่อม ซ่อมแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับจะใช้ตัวเดิมเนี่ยจะใช้ไม่ค่อยได้ ใส่ตัวใหม่ แล้วถ้าหากมันรั่วตรงฝาหน้าเนี่ยโอกาสรั่วตรงฝาหน้าเนี่ยน้อยมากโอลิงฝาหน้านี่น้อยมากๆครับผมไม่เคยมีน้อยมาก นะครับน้อยมาก ส่วนมากจะมาจากซิงคอแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปมองว่าแต่ ฝาหน้ารั่วฝาหน้ารั่วไม่ใช่นะครับ มาจากซิงคอทั้งนั้นเลยนะครับ ปิดเข้าไป ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวลืมอธิบายครับผมตรงนั้นนะเดี๋ยวออกมาก่อนแป๊บหนึ่งริมริมกลางอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ได้ลุกให้พี่เขาดูยัง เวลาเราใส่ กดนี้แป๊บหนึ่ง ริมกลางอ่าอยู่ตรงไหนครับอธิบายนิดนึงอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ริมอยู่ด้านบน
เวลาเราใส่นะลูบ ลูบลูบลูบ ลูบอ่าลูบลูบแล้วก็หมุนไปเรื่อยครับ อ่าแล้วก็หมุนแล้วก็ลูบลูบอ่าแล้วก็หมุนลูบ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  ให้เสมอนะครับผมให้เสมอนะครับอย่างเงี้ย
เสมอแล้วครับเรียบร้อย
โอเค เสมอแล้ว โอเคให้ตรงนะครับหยดน้ำต้องหันขึ้นในลักษณะนี้นะครับ
เจอก็ไม่เจอก็เลยโอ้
งั้นก็ตามนั้นครับผมเอา ผมก็จะทำให้ทั้งสองแบบนี้แหละครับ คลิปไหนเจอก็เจอครับคลิปไหนที่ โฟกัสตรงชิ้นงานก็เป็นตามนี้นะครับผม ก็ คอมเมนต์ก็อย่าเพิ่งเอาคอมเมนต์มาให้กันแบบนี้เลย <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสน้ำกัน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับว่าจะมีจุดรั่วอีกไหมนะครับ เรามาลองเทสน้ำกันที่นี่ การที่เราถอด ปั๊มมาซ่อมหรืออะไรนะครับผมถ้าหากอยากให้ดีเราล่อน้ำก่อนอ่าเปิดฝาจูบล่อน้ำตรงนี้ อ่าล่อน้ำลงไป นะครับ ล่อน้ำลงไปประมาณสองแก้วครับผม ประมาณสองแก้ว โอเค แค่นั้นก็ได้แล้วประมาณสองแก้วก็พอแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากถังหรือจากน้ำประปาน้ำบาดาลอะไรนะครับผมถ้าหากเราซ่อมเสร็จไม่มีน้ำอยู่ในระบบเราต้องล่อน้ำเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาจะได้มีน้ำอยู่ในระบบในระบบตัวนี้เขา เขาจะได้ทำงานได้ ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม อ่า โอเคตอนนี้น้ำไปแล้ว สองร้อยห้าสิบห้าวัตต์ส่งขึ้นแทงนี่แรงมากเลยนะครับ ปึ๊บ ซ่อมเสร็จทำเสร็จต้องเทสน้ำนะครับผม รุ่นนี้จะไม่มีการเทสนะครับผมจะปิดน้ำไม่ได้นะเพราะว่ามันมีตัวโต้นะครับผมจะมาปิดน้ำแบบเป็นปั๊มแบบนั้นไม่ได้เราอาศัยรีดเอา อาศัยรีดแบบนี้เอาครับผม อาศัยรีดเอา โอเคขอให้ไม่มีรั่วก็ผ่าน โอเคแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม